เพื่อนๆเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเมนูมะเขือตกปลักอาหารไทยบ้านครูนะนั่นเองนะครับ มาดูการทำกันดีกว่าเนาะว่าทำจากอะไรนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ เมื่อกระทะร้อนได้ที่นะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะทำการผัดหมูนั่นเอง ใส่เยอะไปนิดนึงนะครับ ธรรมดาต้องใส่น้อยกว่านี้ ขอให้กระเด็นใหญ่เลยนะครับ เราก็จะใส่วัตถุดิบตัวแรกหมูนะครับ หมูสามชั้น หรือหมูเนื้อแดงก็ได้นะครับ ใส่กระเทียมหัวหอมโขลกปนกับพริกไทยนะครับ ลงไปผัดเลย ผัดแค่พอสุกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ เครื่องเทศต่อไป หมูเริ่มสุกนะครับ ไม่ต้องสุกมาก เราใส่มะเขือยาวลงไปเลยนะครับ มะเขือยาวหั่นเป็นชิ้นยาวพอประมาณนะครับ มะเขือยาวแช่น้ำเกลือนะครับ มันจะทำให้สีสวย เราก็จะ คั่วให้มันเข้ากันนะครับ ให้มะเขือเริ่มสุกนะครับ เราถึงจะใส่วัตถุดิบตัวต่อไปนะครับ มะเขือเริ่มยุบตัวลงนะครับ ก็คือสุกในระดับหนึ่งแล้ว เราก็จะ ใส่ กะทิลงไปเลยนะครับ กะทิ1กล่องหรืออาจจะ ถ้าคั้นเองก็ประมาณ1ลูกนะครับ ใส่ลงไปเลย อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะครับกะทิ ควรใช้กะทิที่ไม่ได้อบควันเทียนนะครับ มันจะได้เป็นกลิ่นที่ หอมนะครับ ถ้าอบควันเทียนต้องทำขนมนะครับ ทีนี้เราก็จะรอให้กะทิเดือด แล้วก็มะเขือสุกยุบลงไปนะครับ ให้นิ่มที่สุดนะครับ ถึงจะปรุงรส ทีนี้เราใส่ลงไปเลยก็คือ เครื่องเทศอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือหอมแดงโขลก ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ใส่พริกไทยแล้วก็กะปินะครับ ลงไปเลย1ถ้วย นะครับ ทีนี้เราก็จะทิ้งไว้ให้มันเดือด เราจะปรุงรสนะครับ กะทิเริ่มแตกฟองขึ้นมาแล้วครับ ก็คือว่ามันเริ่มเดือดแล้วนั่นเอง เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ ใส่ช้อนเดียวพอนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่เกลือลงไป เกลือป่นนิดหน่อยนะครับ แค่นั้นนะครับ ลองชิมดู ถ้าหากว่ารสชาติโอเคแล้วก็เท่านี้เราไม่ต้องปรุงเยอะนะครับ เพราะว่ากะทิมันหวานอยู่แล้ว ทีนี้รอให้มะเขือยุบ เราก็ตักเสิร์ฟให้เพื่อนๆรับประทานได้เลยนะครับ วัตถุดิบที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกนะครับ ใส่ลงไปเลยสีแดงนี่สวยดีนะครับ ใส่ไปประมาณ3เม็ดนะครับ เพื่อความเผ็ดร้อนนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะตักเสิร์ฟได้เลยครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆมะเขือตกปลักนะครับ น่าจะถูกใจเพื่อนๆบางคน ลองทำดูนะครับ บอกได้เลยว่าอร่อยมากๆ สวัสดีครับ